โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานครับวันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับนัดที่ 5 ของฤดูกาล 2021-2022 ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดไอขุนค้อนครับพบกับทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมที่ถือว่าฟอร์มสะดุดในแมตช์เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งคู่นี้นะครับจะทำการเตะเวลา 20 นาฬิกาตรงหรือ 2 ทุ่มตามเวลาของประเทศไทยนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับจะถือว่าเป็นคู่ที่มันพอสมควรนะครับแล้วก็เรทมาดูที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อครึ่งครบลูกนะครับก่อนที่จะรับชมคลิป ชมไม้ตายชมดีช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผม ถือว่านะครับปัจจุบันนี้นะครับทีมขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ แข่งไปทั้งหมด 4 นัดนะครับมีอยู่ 8 แต้มส่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งไปแล้ว 4 นัดมีอยู่ 10 แต้มเช่นกันนะครับ เรามาดูผลการพบกันของทั้ง 2 ทีมนัด ล่าสุดในปีที่แล้วนะครับซึ่งถือว่าแมนยูนะครับเสมอเวสต์แฮม 1-1 เวสต์แฮมแพ้แมนยู 1-3 แล้วก็เกมลีกครับแมนยูเสมอเวสต์แฮม 0-0 แล้วก็แมนยูเล่นในบ้านเอาชนะเวสต์แฮม 1-0 ในการพบกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ลองมาเช็คฟอร์มของทั้ง 2 ทีมนัดล่าสุดนะครับ ซึ่งถือว่าเวสต์แฮมครับทำผลงานได้ดีพอสมควรในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยการเอาชนะดินาโมซาเกร็บ 2-0 แล้วเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์สุดท้ายนะครับก็เอาเสมอเซาแธมป์ตัน 0-0 นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับปีศาจแดงนะครับแพ้ยังบอย 1-2 ในเกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แล้วก็นัดล่าสุดก็เอาชนะนิวคาสเซิล 4-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเช่นกันนะครับผม ลองมาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมทั้งสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ เรามาดูที่ ทีมขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับกุนซืออย่างเดวิดมอยนะครับ ถือว่าการที่ทุบเอาชนะดินาโมซาเกร็บ 2-0 เนี่ย เป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้กับทีมพอสมควรนะครับ ซึ่งถือว่า สภาพความพร้อมของเกมวันนี้ครับ ลูกทีมของเดวิดมอยครับ จะไม่สามารถใช้งานมิคาเอล อันโตนิโอหัวหอกตัวเก่งที่ติดโทษแบน1นัดจากเกมลีกนัดล่าสุดนะครับทางด้าน ของ วินตันนะครับก็ไม่สามารถที่จะลงสู่สนามเช่นกันเนื่องจากไม่ฟิตพอนะครับ นักเตะที่คาดว่าที่มอยจะลงสู่สนามพวก จารอดโบเวนที่จะขยับขึ้นสูงเข้าไปเล่นหน้าเป้าและโดยใช้พาโบฟาฮันและก็ซาอิสเปเรมาเป็น2กองกลางตัวรุกที่คอยเป็นตัวสนับสนุนให้กับนักทีมนะครับและ คอยสร้างสรรค์เกมและล่าตาข่ายนะครับ ส่วนทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือโอเลกุนนาร์โซชาถือว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับในการที่แพ้ยังบอยเบิร์น 2-1 นะครับซึ่งถือว่าตอนนี้นะครับ โอเล่นะครับก็ต้องกลับให้ทีมครับอยู่ในสมดุลอีกครั้งด้วยการต้องเอาชนะเวสต์แฮมเพื่อเรียกขวัญกำลังใจให้แก่ลูกทีมครับ ซึ่งนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บอยู่แล้วพวกอามาคัสแรดฟอร์ดอามาดดิยาโลเอดิสันคาวานี่3เกมรุกที่ถือว่า เดี่ยงยกแพ็คต้องรอเช็คสภาพความพร้อมอีกครั้ง พวกฟิลโจนดีนเฮนเดอร์สันก็ตามสูตรเดิมครับไม่ฟิตจากอาการได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ถือว่าโซชาครับต้องเรียกความมั่นใจไปอย่างมากนักเตะที่เข้าไปลงสู่สนามพวกคริสเตียโนโรนัลโดเมสันกรีนวูดโบโนเฟอร์นันเดสที่ลงสู่สนามอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ line up นักเตะที่เข้าไปจะลงสู่สนามให้กับ เวสต์แฮมและก็ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมขุนค้อนนะครับน่าจะมาด้วยระบบ 3-4-2-1 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นลูคัสฟาเบียนสกี้นะครับกองหลัง3คนคือเคิร์กดอสัน เคิร์กซูมาอังเจโลออกโบนานะครับส่วน4กองกลางคือวาเลเมียคูฟัตดีแลนไลส์นะครับโทมัสซูเซกอารอนคาเวลนะครับพาโบเออร์นาวนะครับคู่กองหน้าเป็น ไซอิสเบลมา จารอดโบเวนที่คอยลาดตะข่ายให้กับขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ ส่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกุนซืออย่างกุเล่ ขออภัยครับ กุนซืออย่างโอเลกุนาโซชานะครับ มาด้วยระบบ 4-2-3-1 เช่นกันคือผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดกีอาร์ครับ กองหลังคืออารอนวานบิสซาก้าราฟาเอลวารานแฮร์รี่แม็กซ์ไวแล้วก็ลุคชอนะครับ คู่กองกลางเป็นสกอตแม็กโทมิเนเฟรส สามประสานในแดนบอลคือเมสันกินวูดบรูโน่เฟร์นันเดสพอลป็อกบาแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดเป็นหน้าเป้าที่ ลงหน้าตาข่ายให้กับแมนยูนะครับ อย่างเรทที่ออกมาครึ่งครบลูก-5ถือว่าเป็นเรทที่วัดใจพอสมควรนะ เหมือนว่าตอนนี้ แมนยูถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควรนะครับในการผสมผสานแล้วก็ไม่มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือใดๆเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อย่างนึงคือได้สกอตแม็กโทมิเน่คืนสู่สนามอีกครั้ง พูดถึงว่าเกมรุกไม่ต้องพูดถึงครับแมนยูมีเกมรุกที่อิสระอย่างแน่นอนนะครับ การที่เวสต์แฮมจะไล่เงามิคาเอลอันโตนิโอถือว่าค่อนข้างเจ็บหนักพอสมควรเพราะว่าเป็นกองหน้าที่ถือว่า เป็นตัวความหวังให้กับขุนค้อนเวสต์แฮมครับอย่างไรก็ตามครับถือว่าครึ่งครบลูกเนี่ยอยู่ที่แมนยูนะครับ แมนยูมี2อย่างคือกินเต็มกับกินครึ่งหนึ่งฟันธงครับฟันธงฟันทิ้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาแน่นอนครับฟันธงแมนยูกู้ชาติอย่างแน่นอนนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามี3ช่องทางให้รับชมคือ Facebook YouTube บอกดีนะครับเดอะมาสตาร์ซีซีนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม